เม้นสนั่นต่ายชุติมาโพสต์คลิปและอวดโมเมนต์ที่อบอุ่นป๊าป๊ากับลูกๆหลานๆทั้งสองคน โมเมนต์สนั่นตาร้อนครอบครัวน่ารักมากๆเลยค่ะ และชีวิตตอนนี้ก็นักแสดงสาวต่ายชุติมานอกจากกำลังจะทำงานหาเงินแล้ว ทุ่มเทกับแรงกายแรงใจทั้งหมดให้กับลูกสาวอีกคนเดียวนั่นเองของเธอนั้น ก็คือน้องพิมพิมนั่นเองค่ะ ซึ่งเธอนั้นก็ค่อยๆขยับและทำดีตามสามีทีมพิธานั้นก็เลี้ยงลูกสาวด้วยกัน ล่าสุดแม่ต่ายนั้นก็ได้โพสต์คลิปที่โมเมนต์น่ารัก พร้อมกับแคปชั่นว่าป๊าป๊ากับพลลูกลูกหลานๆทั้งสองคนหน่อนั่นเองเป็นภาพที่พี่ชายของต่ายนั้นพาลูกๆหลานๆไปเที่ยวพักผ่อนทำกิจกรรมสนุกๆในวันหยุดยาวนั่นเอง ท่ามกลางแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นไอจีว่าน้องป๊าป๊านะพลเป็นคุณทีมในทุกครอบครัวเลยนะจ๊ะ มากมายมากมายอีกด้วย ครอบครัวอบอุ่นมากๆเลยค่ะว่าทำได้คุณแม่เข้มแข็งได้ขนาดนี้ ครอบครัวก็ support เสมอนะคะ คุณหลายคนก็ว่าคุณพ่อลูกสองแล้ว คุณลุงอีกด้วย และดูอบอุ่นมากๆ กับเจราวๆน้องพอก็น้องสาวน่ารักมากๆค่ะ แป๊บเดียวแวบๆเดียวก็คิดว่าคุณทีมนั้นแอบลุ้นกันเลยนะคะ ทำผมทรงเดียวกันเลยค่ะ ใส่เสื้อคล้ายๆกันอีกด้วย นึกว่าคุณทีมพิธาเลยล่ะจ้า เห็นคลิปนี้แล้วจากเห็นคลิปนี้จากใน ติ๊กต็อก ก็กราบกันหลายคนแล้วว่าขอโทษที่มองว่าเป็นทีมพิธาเลยค่ะ เพิ่งจะรู้ว่าใช่ค่ะ